ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เศรษฐาลั่นไม่เสียสมาธิ เตรียมสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญพร้อมบริหารราชการไม่ให้หย่อนยานด้วยก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำวินิจฉัยที่ 40 สวร้องเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติของคุณเศรษฐาทวีสินในการที่แต่งตั้งนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ชื่อพิชิตชื่นบานนะครับว่านะครับมีเจตนาหรือเปล่านะครับหรือว่ามีขัดคุณสมบัติตรงไหนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปซึ่งแน่นอนครับคุณเศรษฐาก็ต้องไปนะครับสู้ต่อสู้ในคดีชั้นศาลซึ่งหลายๆคนก็มองว่าอุ๊ยถ้าเป็นเกมการเมืองยังไงก็รอดนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าวันนี้ การตัดสินหรือการทำเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกต้องนะครับมันไม่ได้อยู่บนความถูกต้องนะครับ ตัดสินตามที่ใครมีอำนาจนะครับแล้วประเทศมันจะเดินไปได้ยังไงประเทศจะเดินหน้าไปได้ไงความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นมันจะคืออะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราตัดสินบนความถูกต้องอะไรถูกก็ว่ากันตามถูกอะไรผิดก็ว่ากันตามผิดอันนี้มันถึงจะเดินไปด้วยกันได้ก็อย่างที่บอกว่าคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบานมันไม่ใช่ว่านะครับไม่มีคนตั้งคำถามประชาชนตั้งคำถามและประชาชนไม่ต้องการตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่คุณเศรษฐาก็ยังยืนดันที่จะทูลเกล้านะครับถวายนะครับเสนอรายชื่อขึ้นไปเพื่อแต่งตั้งคุณพิชิตจนเกิดปัญหาที่เกิดขึ้น และวันนี้จะบอกว่าคุณเศรษฐาโดนกลั่นแกล้งคุณเศรษฐาโดนวางยาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าคงไม่ใช่คนเป็นระดับนายกรัฐมนตรีนะครับก่อนที่จะทำอะไรต้องคิดให้ดีและที่สำคัญเรื่องของคุณพิชิตไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่มีคนตั้งคำถามนะครับสังคมตั้งคำถามเยอะแยะมากมายนะครับ25 พฤษภาคม 2567 ที่สวนสาธารณะบึงหนองบอนนะครับเขตประเวศนะครับกรุงเทพมหานครนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ว่าเช้าวันเดียวกันนี้ได้มีการพูดคุยกับทีมงานฝ่ายกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเตรียมชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยถือว่าเช้าวันนี้ได้เริ่มต้นในการพบปะพูดคุยอย่างไรก็ตามในส่วนของขบวนการการทำคำชี้แจงขอให้รอครบ15 วันก่อนแล้วกัน แล้วตนจะชี้แจงภายในครั้งเดียวเลยดีกว่าเพื่อให้เกียรติทางทีมทนายด้วยและความจริงเรื่องนี้นะครับเข้าสู่ขบวนการและเข้าสู่ระบบของตุลาการตนไม่ต้องการที่จะมาพูดเป็นรายวันว่าใครทำอะไรต้องให้เกียรติทั้งสองฝ่ายด้วยเช่นกันนะครับตนคิดว่าเรื่องนี้เมื่อเข้าสู่ขบวนการแล้วตนเองก็พร้อมที่จะให้ความกระจ่างกับทุกๆฝ่าย เมื่อถามว่ามั่นใจว่าจะชี้แจงได้ใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่ามั่นใจครับก็มีความสบายใจนะครับก็คุยกับทีมงานทนายความเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเรื่อง เมื่อถามย้ำว่านายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะชี้แจงทั้งเรื่องของเอกสารและชี้แจงด้วยตนเองใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าได้ก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาเมื่อถามว่าจะทำให้เสียสมาธิอะไรหรือไม่ในระหว่างที่ยังต้องเดินหน้าบริหารราชการแผ่นดินนายกรัฐมนตรีหัวเราะพร้อมกล่าวว่าไม่หรอกครับ พวกท่านเองก็ถามเป็นครั้งที่3แล้วถามกันทุกวันและเชื่อว่าพรุ่งนี้ก็ต้องถามอีกว่าเสียสมาธิหรือเปล่าความจริงนะครับแล้วอย่างผมอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพไม่อายุ60ก็ใกล้จะ60แล้วเราผ่านไปเยอะ นะครับสามารถทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันได้หลายอย่างมันเป็นหน้าที่นะครับที่มากับตำแหน่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีผู้ว่ากทม เราเองก็ต้องทำได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันไม่ต้องห่วงหรอกครับเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อมีเรื่องเข้ามาก็เป็นเรื่องของขบวนการยุติธรรมไปผมมีหน้าที่ชี้แจงก็ต้องชี้แจงไปขณะเดียวกันนะครับสำหรับหน้าที่ของฝ่ายบริหารเราเองก็ต้องไม่ให้หย่อนยานสบายใจได้ครับนะครับอันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินว่าก็ต่อสู้ไปตามขบวนการยุติธรรมส่วนศาลจะตัดสินยังไงก็ว่ากันไปตามขบวนการครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ